ของผู้ชายเนี่ยด้วยอายุมากขึ้นหรือบางคนมีเรื่องฮอร์โมนมีกรรมพันธุ์ร่วมด้วยเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเยอะขึ้นบางทีด้านหน้ากับตรงกลางเนี่ยมันเชื่อมกันจนกลายเป็นศีรษะล้านแล้วก็เหลือผมข้างหลังไว้แต่ของเราผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตรงแสกกลางแล้วก็ค่อยๆดูบางๆทั่วๆศีรษะนะคะ สวัสดีค่ะหมอบีนะคะแพทย์หญิงกุลวิภาภัสร์ จาตุรพิศานุกูลนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมแล้วก็การปลูกผมประจำ BLS Hair Center ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าอายุมีผลยังไงกับเส้นผมเนาะคนส่วนใหญ่เวลามีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะเวลาอายุมากขึ้นจะเป็นยังไงของผู้ชายเนี่ยปกติแล้วเริ่มต้นนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปตัว เอ็ม ก่อนด้านหน้าผากถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหาเรื่องผมลองเปิดศีรษะดูแล้วลองดูว่ามันเริ่มลึกขึ้นไหมกับอีกจุดหนึ่งที่ชอบมีปัญหาก็คือบริเวณตรงกลางกระหม่อมเลยหรือว่าไข่ดาวตรงกลางนะคะที่จะรู้สึกว่าผมมันเริ่มบางขึ้นบางขึ้นนะคะทีนี้พอมันมีปัญหามากขึ้นด้วยอายุมากขึ้นหรือบางคนมีเรื่องฮอร์โมนมีกรรมพันธุ์ร่วมด้วยเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเยอะขึ้นบางทีด้านหน้ากับตรงกลางเนี่ยมันเชื่อมกันจนกลายเป็นศีรษะล้านแล้วก็เหลือผมข้างหลังไว้อันนี้ก็คือสัมพันธ์กับอายุโดยชัดเจนเลยเพราะว่าตอนเด็กๆอาจจะไม่เป็นเท่าไหร่แต่พออายุมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นทีนี้ต่อไปเป็นกลุ่มผู้หญิงบ้างปกติแล้วผู้หญิงอะค่ะจะมีสองส่วนโดยตามสถิติแล้วเขาบอกว่าถ้าอายุเริ่มขึ้นเลขสาม สามสิบขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณหน้าผากหรือรูปหน้าเราเนี่ยจะเริ่มมีผมเป็นรูปตัว เอ็ม นิดหน่อยหรือจะรู้สึกว่าผมมันบางลงเหมือนกรอบหน้าไม่ค่อยชัดคือเป็นจุดที่เจอได้บ่อยอันจุดที่สองก็คือบริเวณตรงแสกแล้วก็ค่อยๆดูบางๆทั่วๆศีรษะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าปัญหาอยู่ระดับไหนอันแรกลองดูแนวผมดูก่อนอันที่สองคือดูตรงแสกผมค่ะว่ามันเป็นหรือยังถ้ามันเริ่มเห็นและเริ่มโดนไฟแล้วเริ่มรู้สึกเห็นหนังศีรษะอันนั้นแหละแนะนำให้รีบมาพบหมอเลยจะดีที่สุดค่ะ วิธีการดูแลเส้นผมเนี่ยค่ะหมอขอแบ่งเป็นระยะเริ่มต้นกับระยะที่เป็นเยอะละกันเนาะคือแน่นอนว่าถ้าเราเริ่มเห็นว่าเราเริ่มมีปัญหาระยะเริ่มต้นเนี่ยค่ะการรักษาย่อมง่ายกว่าเวลาเป็นเยอะอยู่แล้วนะคะสมมติเราเริ่มสังเกตเห็นว่ามันเริ่มมีปัญหาใช่ไหมคะการรักษาเนี่ยโดยพื้นฐานจะมีตั้งแต่สเปรย์กลุ่มพวกยาทายากินหรือว่ากลุ่มพวกฉีดกระตุ้นเส้นผมเช่น พี อาร์ พี อันนี้ยังไม่ถึงต้องเกณฑ์ต้องปลูกผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นเยอะๆแล้วนะคะเช่นเส้นผมตรงนั้นหายไปแล้วบางทีการรักษาต้องเพิ่มมากกว่าเดิมก็คือการย้ายรากผมหรือการการปลูกผมทีนี้เรื่องการมีปัญหาเรื่องเส้นผมกับอายุเนี่ยค่ะคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าถ้าเป็นเยอะๆแล้วค่อยรักษาซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะการรักษาเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นหรือบางทีการรักษาบางอย่างอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดของเราก็ได้เช่นเราคิดว่าเราจะมาปลูกผมตอนศีรษะล้านแต่ในความเป็นจริงอ่ะผมที่มีข้างหลังมันอาจจะไม่พอที่จะปลูกทั้งศีรษะก็ได้ดังนั้นอ่ะหมอแนะนำว่าถ้าเป็นเริ่มต้นอ่ะให้รีบรักษาเลยดีกว่าแล้วนอกเหนือจากเรื่องการรักษาที่ง่ายมากขึ้นนะคะจริงๆมันมีอีก point หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เวลาที่เรามีอายุไม่เยอะอะค่ะ แน่นอนถ้าเราสามารถที่จะรักษาบุคลิกภาพเรื่องของเส้นผมไว้นะ มันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมทั้งหน้าที่การงาน หรือว่าภาพลักษณ์ของเราค่ะ ให้ได้ยาวนานมากกว่าตอนที่เราปล่อยให้มันเป็นเยอะๆ สู้เราแก้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มมีปัญหาแรกๆเนี่ย เราสามารถมีผมตลอดชีวิตของเราไปหรือยาวนานมากที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกว่ากับการลงทุนในการรักษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น point สอง point ที่หมอมองว่ามันสำคัญนะสำหรับการรักษาในระยะเริ่มต้นที่ไม่ต้องปล่อยให้เป็นเยอะๆแล้วค่อยมารักษา บางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะรักษายังไงดีอ่ะไม่ต้องกังวลนะคะ อันแรกคือหมอแนะนำให้มาเจอหมอผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งที่เนี่ยนะคะหมอเป็นคนดูแลเรื่องเส้นผมโดยเฉพาะ ขอเรียนเชิญนะคะ ให้มาปรึกษากันได้ อันนี้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเรามาวางแผนด้วยกันนะคะ ว่าควรต้องรักษายังไง step หนึ่ง step สอง step สาม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ